หอมนะคะ
คุณแม่ผมหอมนะครับ
สวัสดีแม่ผมหอม
จ้ะ
ชื่ออะไรนะคุณแม่
แม่แม่ผมหอม
แม่ผมหอม
คุณแม่คุณ
ผม
อืม
แม่ผมหอม
ไม่เหมือนใครนะครับ
จ้ะ
อ๋อ
อืม
ผมไม่เหมือนใครนะแม่เนาะ
ผมจริงๆเลยใช่ไหมครับ
อ่ะผมจริง
ผมทรงผม
แม่มัดไว้บ่เนี่ย
ๆไม่ได้มัดแม่ก็เหาะ
แม่แม่ปล่อยนะครับเออ
เออ
อ๋อนี่แน่เ
เขาเรียกว่า
แม่ปล่อย
ห็นไหม
เขาเรียกว่าบวชบวชผมใช่ไหมหรือว่า
อ๋อไม่ใช่อันนี้เป็นผมเกานางนีเขาเรียกว่าผมเกานางนี
อ๋อ
อืม
เพราะ เอ็ดมกราแม่ก็หกสิบแล้ว
โอ้แสดงว่าผมนี่หกสิบปี
อืม
อืม มันมันเหลือกี่เดือน ถ้า เออพฤศจิกา
อีกสามเดือน
เหลือสามเดือนแม่
อืม
เออนี่ สิบเอ็ดแม่เกิดสิบเอ็ดมกรา
ค่ะ
อืม
ศูนย์แปด
อืม วันนี้มาเจอแม่เนาะโอ้หลายเดือนแล้วนี่
ใช่
หลายงวดแล้วแม่
อืม
ไม่เจอแม่
มาไม่เจอ
ไม่เจอค่ะ มา มาตลอดทุกงวดอะไม่เจอแม่
เคยได้อยู่บ้าน
แม่ไปไหนมาคะ
อุ้ยไปเรื่อยเปื่อยแล้วแม่ เดี๋ยวคนโน้นก็ใช้ให้ไปนี่คนโน้นก็ไปนี่ก็
อืม
ไปตามเขา เดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวไปบวชด้วย
ก็มันอยู่ตัวคนเดียวนะไม่มีภาระอะไร
อืม อืม
หลานเขาก็ไม่ให้เลี้ยงลูกชายเขาเลี้ยงเอง
อืม ทราบข่าวแว่วๆมาไปบวชด้วยใช่ไหมคะ
ก็ ไปบวชบวชไอ้ ถือศีลอะไรนี่แหละเออกับวัดน่ะวัน
อืม
ครับ
วันพระเราก็ไปอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
เออวันหนึ่งก็คืนหนึ่งก็เช้าก็สึกมาอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
เออจะไปวันพระวันเดียว
ค่ะ หลังจากที่ไม่ได้ตามแม่หลายงวดนี่ เข้าตลอดเลยแม่เนี่ย
เหลือไอ้ ไอ้งวดสองงวด สองงวดไม่ถูก
อืม
อืม
สองงวดแล้วแม่มาถูกงวด หกศูนย์กับสามเจ็ดนี่แหละ
มาเข้าอีก
อืม
เออ
สองงวด
มาเข้าอีก
อืม
เข้าอีกสอง
ซื้อ
เข้าสองเว้นสองอืม
ซื้อก็ซื้อไม่เยอะไงเลยก็ มันได้เลขแต่งวดนี้แม่เห็นว่าฝันเมื่อคืนฝันว่าเด็กนะมันมาขี้ใส่
อืม
อืม
อ๋อเด็ก
เดี๋ยวที่ใส่
เด็กที่ไหนไม่รู้มาขี้ใส่ขี้เขา ดำดำเล็กนิดเดียวมันมันขี้ตรงนี้ตอนหนึ่งตรงนี้ตอนหนึ่งมันขี้ไว้
อืม
ว่าป่ะมันให้เราเลี้ยล้างตูดมัน
โอ
อืม
แล้วก็ล้างตูดให้เด็กนะมันขี้
้
สองกองอ่ะ
ครับ
ที่สองกอง
ฝัน
เด็กกี่ขวบแม่
ฝันเมื่อคืน
คันเมื่อคืนเองโอ้
โอ้เด็กเรา
เมื่อคืนวันพระเนาะ
สองสามขวบแล้ว
คืนพระใหญ่ด้วย
คืนวันพระใหญ่
มั้งเนี่ยเด็ก เราสองสามขวบเนี่ย
อืมคืนพระใหญ่
เออ
ฝันคืนวันพระวะแม่
แล้วฟันเมื่อคืน
เมื่อคืนเอา
อืมเมื่อคืน
คืนพระใหญ่
คือไม่ใช่วันพระ
ไม่ใช่วันพระ พระก่อนนู่นน่ะ
เมื่อคืน
วันที่สิบเจ็ดวันพระ
วันนี้เป็นวันพฤหัสไม่ใช่เหรอ
ครับ
จ้าวัน
ครับ
อ๋อเนี่ยฟัน
พฤหัส
วันนี้อะไร
ให้ครูบาอาจารย์นั่นเนี่ย
โอ
วันครูเนาะแม่เนาะวั
อืมวันครู
้
นนี้เนาะ
อืม
ฝันได้
อืม
พอดีเลย
เด็กกี่ขวบแล้วแม่ที่แม่ฝัน
รองสองสามขวบนี่แหละเด็กอ่ะ
อืม
ผู้หญิงผู้ชาย
ไม่ใหญ่แล้วมันผู้ชาย
อืม
ถ้าฝันอย่างนี้แม่จะตีตัวเลขอะไรนะแม่เขียนให้หน่อยเด้อ อ่ะนี่ก็ขอ กระดาษให้แม่เขียนให้หน่อยจะเขียน
เป็น มันขี้มันเป็นศูนย์หรือเปล่ามันมันมันขี้มันเป็นมันเป็นวงกลมอย่างเงี้ย แล้วก็มันมีมีขีดอย่างงี้มันขีดนะมันโซกอง
อืม
กองหนึ่งมันเป็นวงกลมกองหนึ่งก็มัน
เป็นขีดบ่
มันขี้ยาว
ไม่มี
อ๋อบ่เอามันเป็นขีดเป็นตัวเลขบ่นี่
มีไม่มี
เออไม่รู้มันมันมันเห็นมันมันมัน
อืม
ที่สองตัว
ยาวอย่างงี้เออขี้แล้วมัน
พี่ปากกา
อันนี้มันขี้มันมาอย่างงี้แล้วก็มันมันอย่าง
อืม
อยู่บ่ล่ะเดี๋ยวเอามาบ่ล่ะ
งี้เออขี้มันอ่ะ มันมันมันมาอย่างงี้มันมาอย่างงี้ขี้มันเออมันขี้ไว้
อืม
จะยืม
สองกองสามกองนั่นแหละ
บ่
ว่ามันมันตีเป็นเลขอะไรอ่ะ แม่ก็ แม่จะบอกว่าไอ้
เดี๋ยว
เลขงวดนี้แม่แม่ชอบห้าแปดเก้า
เออไปสิ
ห้าแปดเก้า
อืม
เออห้าแปดเก้า
อ๋อแม่ชอบห้าแปดเก้า
ห้าแปดเก้า
ห้าแปดเก้า
เพราะแม่แม่ แม่ว่าแปดเก้าหรือว่าห้าเนี่ยมันมันมีเด็กนะมันมันต้อง มันต้องมีไอ้
ต้องตี
อืม
ภาษาเขมรเขาว่ากลงาเขาว่า
กล
อืม
เออ
งาก็คือห้า
บวกเก้า
เออคือห้าไงก็
อืม
อืม
เลยว่าเราตีเป็นเลขห้า
ครับ
ห้าแปดเก้า
ห้าแปดเก้านะครับ แปดเก้าเดี๋ยวรอ
ห้าแปดเก้า
กลงาก็คือห้าเนาะ
เออ
อันนี้ตีเป็นภาษาเขมรนะคะ
อืม
อืม
อันนี้เป็นเป็นมันเห็นมันขี่ไว้อย่างนี้เนาะอย่างนี้
เดี๋ยวปากกา
แล้วมันเป็นเลขสามหรือเปล่าเพราะมัน
ไหนขี้ยังไงแม่ไหนเป็นยังไงเนาะมันนี่เนาะ
นี่ไหนไหนดูประกาศเดี๋ยวแม่ขีดให้
เดี๋ยวกำลังไปเอาปากกาจ้ะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
เออ
รอแป๊บนึง
แม่จะขีดเออเขียนให้ดูมัน
ค่ะ
มันมันขี้สามสามกองกองเนี่ยมันมันจะ
โอ้ที่สามกอง
เออมันจะ
อืม
มันจะคดอยู่ด้วยกันมันมาอย่างงี้แต่อันนี้มันขีดมาอย่างเงี้ยเออเด็ก
อืม
เมื่อคืนน่ะมันขี้ให้ดู
ขีดมาก็เป็นหนึ่งบ่
ไม่รู้มันอาจจะเป็นหนึ่งก็ได้ แต่อันนี้มันอาจจะเป็นตีเป็นแปดก็ได้เพราะมันทำมาอย่างนี้
ครับ
อืม
อืมโอ้ปริศตีปริศนากับขี้ตัวนี้เนาะ
โอเค เออ <laughs> เออมันจะมีโชคนะคนฟันเห็นขี้
นี่มันจะมีโชค
เนาะ
เออ
อืม
แม่ฝันดีนั่น
มีโชค
ครับผม
แหละเนาะ
จะมีโชคนะครับ
มีโชค
จะมีโชคจริงเลยฝันแบบนี้
อืม
นู่น
เออมันมันขี่มาอย่างนี้
เป็นก้อนอ่ะดูเอา
ความฝันแม่ผมหอม
แต่เนี่ยเนี่ยมันมันมีอย่างนี้แ
อืม
อื
ต่มันรู้มันตีเป็นเลขอะไรอย่างเงี้ย
ม
อ๋อขี้จะเป็นอย่างนี้บ่แม่
แม่ก็ อืม
เป็นก้อนอย่างนี้เลย
อืม
ยาวก็มี
อย่างนี้เลย
อืม อืม
ดูเอา เอฟ ซี
ก็มัน อันนี้มันเป็นจะเป็นเลข สามก็ได้เพราะเรา
อืม
ตีมาอย่างนี้เนาะ อืม
เลขหกก็
อืม
ลองใส่หัวเลย
มันจะมีเลขหกก็ได้เออ
เนาะ อันนี้ตีปริศนา
ใส่ใส่กลมๆข้างกลางเป็นหกก็ได้เก้าก็ได้เลย
ค่ะ
อืม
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 เนี่ยเราใส่กลมๆข้างกลาง
เดี๋ยวเอาเลขที่แม่ได้เมื่อกี้แม่บอกว่าตัวไหนนะเมื่อกี้นี่
อืมแม่ได้แม่อ่าห้า
ไม่ตีได้อ่ะ
สี่
ห้าแปด
ห้าแปดเก้า
ห้าแปดเก้า
แล้วก็สองตัวนะ
หนึ่ง
หนึ่งเจ็ด
อืม
เจ็ด
หนึ่งเจ็ด
ตัวนี้เป็นเลขอะไรครับแม่
อืม
เลขล่าง
หมายถึงว่าเป็นเลขมาจากไหนครับ
หนึ่งเจ็ด อ๋อเลขอันนี้เห็น
เห็น
นี่นี่หนึ่งเจ็ด
หนึ่ง
เห็น
แม่จะเห็น ก็เลยยังไม่ออกเลยเนี่ยเห็นเลข ก็เลยซื้อเมื่อกี้
เห็นเห็น
ที่ได้ออกเลย
เห็นแบบไหนคะ
เห็นเห็นเลขเลยหนึ่งเจ็ด
ลอยมาหรือว่า
อืมไม่ไม่ได้ลอยหรอกเห็นอยู่ไอเออมันเห็นชัดเลยแต่ว่ามันไม่ออกแม่ซื้องวดแล้วมัน
แม่เห็น
มันออกสามเจ็ด
แม่เห็นตามต้นไม้หรือตามอะไรอย่างนี้บ่
เขา
หรือยังไง
ให้เห็นเลยมันเห็น
เห็นตรงหน้าเราอย่างนี้บ่
อืม
อ๋อ
เว้ยมันไม่ออกเลยเนี่ย มันซื้อแม่ซื้อสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดแม่ซื้อแปดเก้าก็แม่ซื้อ แต่ห้าเนี่ยได้มาเมื่อคืนก็เลยบวกไปให้เลยห้าแปดเก้า
อืม
อ่าแล้วเลขความฝันที่ตีมาจากขี้นะคะคุณแม่
ก็เนี่ย
หอม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตีเอา
ตีเป็นเลขตัวไหนเนาะ
เนี่ยมันขี้ออกงี้เลยเนี่ยมันจะตียังไง
ตีเป็น
ห้าแม่ตี
ตีเป็นหนึ่งไงเอ้ยตีเป็นเจ็ด
มันตีตีไม่ออกเนาะ
แม่ก็ตี
แบบนั้นมันก็เหมือนกับ
ตีตี
หนึ่งเจ็ดเหมือนกันเนาะ
โอนเก้า
ตีกองขี้ไม่ออกอ่ะ
ข้างหลังก็เป็นหนึ่งอยู่แล้วเนาะ
อืม
เอฟซีคอมเมนต์ตีเอา
แบบนั้นก็เหมือนกับเจ็ดเนาะ
ลองดูครับ
แต่แม่เห็นมามาอย่างงี้มันขี้เอาไว้
เจ็ดเจ็ด
ทีนี่มันก็ติดมือแม่ที่นี่ก็ไปล้างมือให้เขา
ติดไหมแม่
ก็ล้างตูดให้ติด
มือก็ห้าเนาะแม่เนาะ
เป็นหนึ่งเจ็ดเจ็ดได้ไหมนี่
อืมใช่
ตัวเจ็ดกับหนึ่งมันตัวเดียวกัน
อืม
อ่ะแม่ลองส่งถือถือโชว์
หันหันตัวหน่วยหันหันตัวเลขตัวหน่วย เออ
เออนั่น เอฟซีได้ดูชัดๆนะครับอ่ะตีเอาดูด้วยนะครับ
ตีเอาด้วยค่ะ
ความฝันของแม่ผมหอม
ครับผมความฝันของแม่ผมหอมนะครับ คือข้างล่างนี่คือให้เราตีช่วยกันนะครับท่านผู้ชมว่าอ่าใครจะแปลเป็นอะไรบ้างนะครับ ผมก็คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับผมแนวทางหนึ่งตุลาคมนะครับผมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
หลังจากแม่
ลองช่วยแปล
ได้เลขแล้วฝันเห็นเห็นขี้ใช่ไหมแม่
แปลเอานะคะ
ได้เลขแล้วใช่ไหม
ได้เลขแล้วก็ฝันเห็น
ได้เลขก็ฝันเห็นนะครับ
อืม
เลขเนี่ยแม่ได้มาก่อนแล้วทีนี้มันยังไม่ออกเลยเลข
อืม
ห้าแปดเก้ากับหนึ่งเจ็ด
ค่ะ
แต่มาเลขนี้นะ
เออเมื่อคืนน่ะมาฝันเห็นเด็กขี้ใส
เด็กขี้ใส่
เออ
พันดีเลยเนาะ
โอ้ยอย่าลืมอายุแม่ด้วยเด้อเด็กขี้ใส่แม่ใช่ไหม
เด็ก
ได้เลขแล้วฝันเห็นขี้
แสดงว่าเลขมันจะอยู่
แม่
เด็ก
มั้ง
ขี้ใส่แม่ก็อายุแม่เท่าไหร่นะ
อายุห้าห้าเก้า
ห้าเก้า
เก้า
เลขหกศูนย์
ห้าแปด
แม่หันมาได้หน่อยแม่
อายุก็ได้
ตรงกับอายุก็ได้เลยนะครับผม
เลขอายุก็ได้เพราะเด็กขี้ใส่แม่
อืม
เด็กขี้ใส่แม่ผมหอมนะครับ
เลขชอบ
แม่จะซื้อสองตัว
ครับ
แปดเก้าเนาะ
เลขชอบที่สุดก็คือแปดเก้า
เดียวครับ
เม็ดเดียวนิดเดียว
เม็ดเดียวแปดเก้า
แม่ จะซื้อแม่จะซื้อลอตเตอรี่ในแปดเก้าเดี๋ยวจะลอตเตอรี่
ครับผม
ครับ
ใน